เช้านี้ครับกับแอร์น้ำหยดมาดูว่า อาการมันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่า จากที่เคยเห็นก็ ฟิลเตอร์ มันตัน เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวไปดู มันใช่หรือเปล่าเนี่ยยังมีรอยน้ำอยู่เลย อันนี้รอยน้ำ หยดยังค้างอยู่เลย มาดูฟิลเตอร์กันว่า ฝุ่นเยอะหรือเปล่า อันนี้เป็นแอร์ ไมเดียนะ แป๊บนึง แป๊บ นี่ครับ ต้นตอ แอร์น้ำหยดหน้าเครื่อง อันนี้พูดถึงหนึ่งสาเหตุนะ มันอาจจะมีหลายสาเหตุอยู่ แต่ตันแน่นอน หนาแบบนี้เลย หนามาก เดี๋ยวไปล้างแล้วก็มาใส่แล้วก็ลองเปิดดูนะครับว่า ยังหยดอยู่อีกไหม ตัวนี้ก็ใช้แรงดันน้ำธรรมดานะครับ ในบ้านเป็นปั๊มน้ำหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเครื่องแรงดันสูง เนี่ยอันนี้ผมจะใช้ ที่ฉีด ขออนุญาตฉีดก่อนนะ อันนี้สะอาดเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ใสๆเลย หลังจากที่ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ลม แรงมากกว่าเดิม แล้วก็ออกมาทั้ง3ช่องเลย 1 2 3เนี่ย ลมจะเท่ากันหมดเลย เนี่ย ถ้าหากว่ามันตันหรือว่าแผงคอยสกปรกเนี่ย ลม จะไม่สามารถไอ้พัดลมจะไม่สามารถนำพาความเย็นออกมาใช้ได้ ห้องก็จะไม่เย็น แอร์ก็จะไม่เย็น แล้วทีนี้เดี๋ยวมาเจออีกอาการหนึ่ง ถ้าทำแล้วไม่หาย แล้วหน้าเครื่องเรามี แบบนี้ อันนี้เป็นขาวๆนะ เนี่ย ท่อ เป็นขาวๆรังผึ้งเป็นขาวๆเส้นนี้ อันนี้ต้องตรวจเช็คที่น้ำยาด้วยนะครับ น้ำยาอาจจะหมดหรือไม่พอ เนี่ย เป็นขาวๆ เป็นเหมือนน้ำแข็งเกาะ เห็นไหม เนี่ย เป็นเหมือนน้ำแข็งเกาะ แสดงว่าตัวนี้น้ำยาขาด เดี๋ยวต้องเติมน้ำยาด้วย ไม่จบ ล้างอย่างเดียวไม่จบ เดี๋ยวไปเช็คดูน้ำยากันครับว่าเหลือประมาณกี่ปอนด์ อันนี้ตอนที่เราจะวัดน้ำยานะครับ เราต้องเปิดแอร์ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้เราค่อยไปวัดน้ำยากัน ให้เครื่องมันทำงานไปเลย อันนี้เป็น R32 นะครับ เดี๋ยวไปถอดดูว่าน้ำยามันขาดมันเหลือมันเกินหรือว่ามันมีปัญหาอะไร ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราถอดน็อต2ตัวนี้ออกแล้วนะครับ ก็ เปิดฝา นี่ครับ ถ้าเจออาการแบบนี้ก็ สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า น้ำยาขาด เดี๋ยวต้องดูว่ามันเหลือเท่าไหร่ น้ำยาเหลือ50ปอนด์ เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำยาไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเติม ให้ได้ประมาณ130ปอนด์นะครับ ประมาณนี้ ค่อยๆเติมนะ เติมมาบอกแล้วให้มันไหลเข้าไปเองครับ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ เติมไปเรื่อยๆครับ ถ้าน้ำยาเริ่มจะได้มาตรฐานตาผ้ามันก็จะหายไปนะครับ ความเย็นเป็นน้ำแข็ง เมื่อเราเติมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการปิด วาล์วน้ำยา แล้วก็ ปิด เซฟตี้วาล์ว แล้วปล่อยให้เครื่องรันไปยาวๆไปเลย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว ปิดน้ำยาก็จะประมาณนี้ครับ ที่การเติมน้ำยา หลังจากที่เติมน้ำยาไปแล้วนะครับ ข้างนอกแผง คอยล์ร้อนก็ น้ำแข็งตรงหน้า ของคอยล์เย็นตรงนี้นะครับ ก็ หายไป กลับมาทำความเย็นเหมือนเดิม ก็จะประมาณนี้ครับ วิธีการ ตรวจเช็คเบื้องต้น แล้วก็วิธีการ ตรวจเช็คเรื่องน้ำยาแอร์ขาด แล้วก็ค่อยติดตามช่างให้มาทำการตรวจสอบ แก้ไขเรื่องน้ำยาอีกต่อไป ตามลำดับนะครับอันนี้ก็ จะประมาณนี้ครับผม